สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาเจอกับเราอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมารีวิวที่เก็บสกุชชี่กันเลยอ่ะ มันก็มีไม่เยอะนะ แต่ก็มีข้างบนอีก คือมันจะมีอยู่บนห้องนอนก็คือตอนคืนเราก็มานั่งเล่นๆนะคะ นะ ตรงตะกร้าชมพูก็จะเป็นพวกไอบูมนะ แต่มีมินเนี่ยนมาอันเดียว แต่ไอบูมมีเยอะกว่านี้นะ ไม่ได้เอาลงมา นู่นลีลาคูมาตัวใหญ่ๆเลย นี่นะ มีถ้วยกาแฟด้วย แต่มีซ้อนตรงไอติมนะคะ นี่ค่ะ มันก็คือที่เราฉายอยู่คือโคมไฟนะคะ นี่ก็เป็นเจ้าคิตตี้นะคะ แต่ส่วน ตะกร้าขาวก็จะเป็น เป็นอะไรนะ อ๋อ เป็นของคิตตี้ค่ะ มีแค่หมูตัวเดียวที่หลงมานะ อ่ะฮะ ต่อไปก็มาดูตรงนี้เลยค่ะ นี่ นี่นะคะ คือ ที่เก็บสกุชชี่ อันหนึ่งนะคะ นะ ไหม เดี๋ยวเอาลงมาให้ดูนะ นี่ค่ะ ที่รีวิวคำทับคำทับนี่นะคะ ทุกคนเห็นไหม ที่เราถ่ายอยู่บ่อยๆ ก็คือมันจะเป็นโต๊ะนะคะ โต๊ะคือเป็นโต๊ะนั่งทำอะไรแบบเนี้ยค่ะ นี่คือตารางสอนของเราอะไรรูปภาพ เลย มันก็ดูรกๆหน่อยนะ อือฮึ อายร้อน โคมไฟตัวนี้ร้อนเฟอร์ร้อนแรง อะไรเช่นนี้ แสบตาเลยไหม เนาะ เนาะ ก็ นี่คือเก๊ของเรานะคะ เก๊ทำเอง ก็คือมารีวิวตรงที่ถ่ายทำฉากเนาะ หรือว่าอะไรก็ตาม มา อุ้ยร้อน ร้อนมากอะ นี่ก็คือเหมือนเก๊เหมือนกัน กระดาษนะ มันเป็นของแถมช่วงนึงที่เราขายสกุชชี่ แต่ตอนนี้ก็ไม่ขายเนาะ แต่ของก็ยังเหลือเยอะอยู่ เก็บกัน แล้วก็นี่ มาดูกันเลย อันนี้ของเราเองอะ นี่นะคะนี่คือเก็บอุปกรณ์ มาดูกันเลย ได้ไหมอะ เราแกะกันนะ แกะกันนะ แทนแกะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็วิ เป็นไรอ่ะ มาดูกันเลยดีกว่า โอ้มีควันออกจากโคมไฟอ่ะ ร้อนแรง อันนี้นะคะจะเป็นที่หูที่เพื่อนๆชอบเล่นเป็นสกุชชี่กัน แล้วก็เลยลองมาเล่นบ้างมันก็หนุกดี ก็ต่อไปนะคะก็จะเป็น เหมือนเราก็ซ่อมสามารถซ่อมอะไรได้ต่างๆนี่ขวดโหลเล็กๆจิ๋วๆนี่ก็เป็น พวกสายไอ้พวกเนี้ย สตาร์ไฟดิ้งอะไรกันเนี่ยแหละสตาร์อะไรเนี่ยแหละ แล้วก็นี่เป็นที่เกี่ยว เห็นไหม แล้วก็ไม่มีกลิ่นไม่ไหม้ออกมาแล้ว มันเป็นที่อุดของขวดโหลนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกถุงนะ ถุงซิปล็อกอันนี้ถุงไปเที่ยวที่ฮ่องกงมา มันเป็น ดิสนีย์ อ๋อ น่ะดิสนีย์นะของดิสนีย์ถุงสวยมาก แล้วก็นี้คือของพี่เราซื้อให้ พับดาว ใส่ลูกปัดนะอันนี้ใส่ลูกปัด เสร็จแล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเย้บ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ